สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนธันวาคม 2565 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาอ่านกันในเรื่องของความรักอย่างเดียว ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่เนาะ ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาช่วยรับชมรับฟัง แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้เราขอบคุณที่ช่วยติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ช่องเรามันจะมีเขาเรียกว่าปุ่มแตงขอบคุณเนาะถ้าใครอยาก ขอบคุณเป็นการส่วนตัวก็เข้าไปกดปุ่มแตงนั้นได้เนาะ ในการกดตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนการโอนเงินเพื่อเข้ามาช่วยสนับสนุนช่องในการ ที่จะได้รับเงินตรงนี้ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปช่วยในการทำบุญต่างๆ ที่เราเคยไปวัดไปปฏิบัติธรรมหรือไปทำอะไรแบบนี้เราก็จะใช้เงินตรงนี้ในการไปทำบุญด้วยเนาะและอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้เงินในการซื้อไพ่ เพื่อจะได้มีไพ่ชุดใหม่ๆสำรับใหม่ๆมา อ่านมาทำนายดวงให้กับ เจ้าชะตาทุกๆคนเนาะมาทีนี้เรามาดูราศีเมษลัคนาเมษช่วงเดือนธันวาคม 2565 นี้เป็นยังไง เราจะดูลักษณะของคนราศีเมษให้ก่อนแล้วถึงจะอ่านในเรื่องของความรักคนโสดแล้วก็ความรักคนมีคู่ ลำดับต่อๆกันไปเนาะมาดูคน ราศีเมษ เดือนธันวาคม เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยราศีเมษนะคะ ว้าว Seven of Pentacles ช่วงนี้เหมือนคุณ หยุดรอนิ่งพัก ดูในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ในเรื่องของรอเงินหุ้น เงินปันผล เงินโบนัสก็ได้ มีใครบางคนอาจจะกำลังรอโบนัสอยู่ มันเป็นช่วงของปลายปีเนาะ โบนัสกำลังจะออกแล้วเนาะ เดี๋ยวนะกล้องขยับหรือเปล่าแป๊บนึงนะคะ มาดูกันต่อ อะไรกระโดดออกมา Page of Wands หรือมีใครบางคนอาจจะกำลังรอข้อมูลข่าวสารใดๆ อาจจะเป็นข้อมูลในเรื่องของการทำงาน ข้อมูลในเรื่องของการศึกษา หรือมีใครบางคนอาจจะแบบว่า มีความคิดเอาไว้ว่าอยากทำตรงนั้น อยากทำงานตรงนี้ อยากทำธุรกิจเล็กๆ หรืออะไรแบบเนี้ย เนี่ยคุณกำลังรอข้อมูลตรงนั้นและมันเป็นเรื่องของการที่จะไปได้เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างเนาะในสิ่งที่คุณอยากรู้มานานแล้วอะ ดูกันต่อ ว้าว Six of Cups นะคะ Six of Cups เขาจะเป็นลักษณะของการให้ การ หวนคืน การได้พบเจอกับ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าหวนคืน เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียน คนที่เคยทำงานร่วมกันมานานแล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปพบเจอเขาในช่วงนี้นะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรสักอย่าง ค้าขาย สิ่งที่คุณ จะทำได้ดีเนี่ย ถ้าเป็นกิจการการค้าขายเนอะ จะทำได้ดีคือ การขายของเกี่ยวกับของเด็ก ของเล่นเด็ก ของใช้เด็ก ที่เกี่ยวกับของเด็กทั้งหลายเนี่ย มันจะทำแล้วจะดีเนาะ ดูกันต่อนะคะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ ช่วงเดือน ธันวาคมนี้เป็นยังไงกันบ้าง ว้าว The Hermit The Hermit เขาบอกว่า The Hermit เขาเป็นลักษณะของนักปราชญ์ผู้ทรงศีล ผู้ที่มีความหยั่งรู้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ พญานาคก็ได้ พ่อปู่ 108 พระองค์ อะไรแบบนี้ก็ได้ เขาบอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะ และช่วงนี้เขาอยากให้คุณนั่งสมาธิ อยากให้คุณมีสติ มีสมาธิ เวลาทำอะไรมันจะได้แบบ คิดออก คิดได้ เนาะ เนี่ยช่วงนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ ถ้าใครมีเวลา ลองนั่งสมาธิดูก็ดีเหมือนกัน หรืออีกในหนึ่ง อาจจะมีใครมาส่องมาดูมา สอดส่องดูคุณ ดูผลงานคุณ คอยแอบมองคุณอยู่ทางโซเชียลก็ได้เนาะ Seven of Cups Seven of Cups เป็นเรื่องของความคิด การใช้จินตนาการ การขอพร อธิษฐานก็ได้เนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณมุ่งหวังสิ่งใด อยากให้คุณตั้งใจ คิด อธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณนะเนี่ย อยากได้อะไรให้ขอเอา งานเงินรถบ้านสุขภาพ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ คิดเอาแต่สิ่งดีๆ แล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ จะประทานให้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะแบบว่า ทำงานเกี่ยวกับศิลปะออกแบบการใช้ความคิดเนี่ย คุณจะทำงานแบบนั้นได้ดีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักคนโสดในช่วงเดือนธันวาคม ราศีเมษ ลัคนาเมษเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว The Temperance Temperance เป็นลักษณะของ ไพ่ประจำราศีธนู The Temperance เขาบอกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง คนโสดจะได้พบรักจากการเดินทาง คนโสดมีเกณฑ์จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานบ้านที่อยู่อาศัย รัก อาจจะเป็นรักเก่าหวนคืนก็ได้นะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะรักเก่าหวนคืนด้วยนะ ว้าว Wheel of Fortune รักเก่าที่หวนคืนมาครั้งนี้มันเป็นรักที่เป็นพรหมลิขิต มันเป็นรักจากอดีตชาติน่ะ Wheel of Fortune หมายถึงกงล้อของการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดี ใครที่ช่วงนี้ชีวิตย่ำแย่ตกระกำลำบาก ทำอะไรก็ ไม่ขึ้น เขาเรียกว่าอะไร ค้าขายก็ไม่ค่อยดีเนี่ย ต่อจากเนี้ยชีวิตคุณจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงิน เงินมรดก เงินจากการขายที่ ขายทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา ถ้าอยากได้เงินเร็วๆ สวดมนต์นั่งสมาธิ กรวดน้ำด้วย เนี่ย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะ คนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรัก รักครั้งนี้เป็นรักจากอดีตชาติ มาดูกันต่อ Page of Pentacles คุณกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือกำลังจะมีใครมาหยิบยื่น อะไรใหม่ๆให้คุณ ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนที่เข้ามาเนี้ยอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการเงิน การธนาคาร เนาะ ว้าว คุณมีเกณฑ์จะได้โชคจริงๆด้วย Eight of Pentacles ดูสิ Eight of Pentacles มา Wheel of Fortune มีโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เนี่ย เงินที่มาจากการเสี่ยงโชคก็ได้ เงินที่มาจากเงินรางวัล เงินที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณเนี่ย คุณกำลังจะได้รับ ถ้าใครขออยากได้เงินอยู่ อยากได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง เนาะ ดูอีกใบนึงนะ คนโสด ราศีเมษ ลัคนาเมษ ยังไงกันเอ่ย โอ้ยดี แม่หมอก็ ลุ้นไปกับเขา <laughs> เห็นไพ่ของเขาดีแล้วก็ลุ้นไปกับเขา เนาะ อยากให้เขาดีๆ สำเร็จ สำเร็จ ได้เจอกับรักดีๆกันนะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ คนโสด เป็นยังไงกันคะ เดือนธันวาคมนี้นะ ดีมากเลยอะ The Magician อีก ดูสิ <laughs> ขอโทษ แต่มันดีทั้งหมดเลยเนี่ย ดูสิ The Temperance Wheel of Fortune Eight of Pentacles Page of Pentacles Magician ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ในเรื่องการเงิน ปาฏิหาริย์ในเรื่องความรัก ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ พูดแล้วได้เงิน เนี่ย พูดแล้วได้เงิน อยากขายที่ขายทางขายเลย บอกขายเลย เงินกำลังจะมา พูดแล้วมีแบบว่ามีคนสนใจ มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุน คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ มี infinity อยู่บนหัวเห็นไหม คิดอะไรก็คิดออกคิดได้ เขาเรียกว่ามีความรู้รอบด้าน รักดีๆกำลังจะเข้ามา ให้คุณอธิษฐานเอา อยากได้อะไร อยากได้รักดีๆ อยากได้คนดีๆ ลักษณะหน้าตาแบบไหน รูปร่างแบบไหน ร่ำรวยแค่ไหน คิดอธิษฐานเอา ให้แบบว่าคิดให้มันแบบเข้มข้นเลย เขาเรียกว่าอะไร การใช้กฎของแรงดึงดูดอะ ใช้จินตนาภาพจินตนาการของเราให้มันชัดเจนออกมาเลยว่าเราอยากได้คู่ชีวิตแบบไหน ลักษณะแบบไหน สูงหล่อเท่ smart หน้าตาแบบไหน ร่ำรวยแค่ไหน คิดให้มันชัดเจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานสิ่งดีๆให้คุณนะ เป็นปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดกับคุณนะคะ คนโสดราศีเมษลัคนาเมษนะ ต่อไปเรามาดูคนมีคู่ คนมีครอบครัว คนแต่งงานแล้ว <coughs> ลัคนาเมษ ราศีเมษ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ คนมีคู่ ว้าว 9ถ้วย 9ถ้วยคือความสุข ความสุข ความสมหวัง ความ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นอาเสี่ยที่นั่งอยู่บนความสุขอะ มีรักมาให้เลือกมากมาย มีความสุขเข้ามามากมายในชีวิตเนาะ มันเป็นช่วงของการที่จะได้สุขสมบูรณ์สมหวังนะ มาดูกันต่อ The Empress Empress หมายถึงราชินี ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้าพัฒนา คุณกำลังจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรัก คุณกำลังจะมีความสุข Empress หมายถึงราชินี หมายถึงคนที่มีลักษณะของความเป็นแม่สูง คนที่มีจิตใจมีเมตตา โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีความสุข อยู่บนกองเงินกองทอง เงินทองไหลมาเทมาเนาะ เพราะคุณคือราชินีอ่ะ เขาเรียกว่า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ทั้งสุขสมหวังในเรื่องของความรักและในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ราศีเมษนะ ดูสิ ดูกันต่อ คนมีคู่ คนมีครอบครัว ราศีเมษ ลัคนาเมษ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ โหย อะไรกันเนี่ย นี่ใคร Emperor ใช่ไหม ดูสิ เขามาคู่กัน เนี่ย ราชากับราชินีมาคู่กัน ดูสิ ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีความสุขสมบูรณ์สมหวังมาก คุณจะได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเนาะ Emperor เขาหมายถึงลักษณะของความเป็นไพ่ประจำราศีเมษด้วยเนาะ เป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งอดทนมุ่งมั่นทำอะไรทำจริง การงานประสบความสำเร็จความรักมั่นคง เนาะ 5 ดาบ ในความมั่นคงนี้มันก็อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างนะคะ มันไม่มีอะไรราบรื่นเรียบร้อยไปซะทุกอย่างหรอก มันก็ต้องมีคลื่นชีวิตกันบ้าง <chuckles> มีปัญหามาให้ได้แก้ไขกันบ้างในบางคนนะคะ ปัญหาในครั้งนี้บางคนอาจจะทำให้บางคนแบบ เบื่อเซ็งแล้วก็อยากจะอยู่เฉยๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วดีนะ ชีวิตของคุณกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ดี คุณกำลังจะ ประสบความสุข ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน งานดีมาก ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินก็ดีมาก คือ เงินดี Emperor เขาก็หมายถึงคนที่ มีระเบียบวินัยในการใช้เงิน ชอบการลงทุน แล้วก็มักจะลงทุนทำอะไรนู่นนี่นั่นอยู่เสมอ การเงินของคุณจะมั่นคง มีฐานะร่ำรวย มาจาก บุญจากวาสนาของคุณเอง และมาจากการทำงานของคุณด้วยเนาะ ในเรื่องของความรักเนี่ย รักของคุณจะ เขาเรียกว่า เป็นรักที่เป็นคู่กันน่ะ เป็นคู่กัน เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วจะแบบนำพากันให้แบบชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ใครเจ็บป่วยอยู่จะได้พบกับแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆ แบบว่าได้รับการรับรักษาเป็นอย่างดีเนาะ ใครที่แต่งงานแล้วรอการมีลูกมีบุตรเนี่ย คุณมีเกณฑ์กำลังจะตั้งครรภ์ในนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ช่วงนี้ให้พักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่ เนี่ย คุณมีเกณฑ์กำลังจะ ตั้งครรภ์ ในเรื่องของความรัก ถ้าเป็น The Empress เขาหมายถึงคนที่ ลักษณะของราชินีนะ คือคนที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร เอาอกเอาใจดูแล คู่ชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นคนที่ช่วยส่งเสริมกัน ส่งเสริมคู่ชีวิตของคุณให้แบบไปในทางที่ดีอะ เป็นรักที่แบบเกื้อกูลกัน อยู่กันแล้วแบบเป็นคนที่ให้คำปรึกษากันได้อย่างดี เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็ม ครอบครัว เติมเต็มความรักได้เป็นอย่างดีเนาะ ดีมากเลย ปัญหาเล็กๆน้อยๆตัดออกไป แก้ไขมัน อย่าโมโห อย่าดื้อรั้นจนเกินเหตุ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนาะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม บางทีเขาอยากให้คุณนิ่งดูบ้าง เรามีครอบครัวแล้วเนี่ยเนาะ ใครมาหยิบยื่นอะไรที่มันไม่ใช่ก็ไม่เอา อยู่เฉยๆซะบ้างเนาะ นิ่ง นิ่งแล้วก็ใช้ความคิด ตริตรองดูดีๆ ความสุข กำลังแบบว่าคุณกำลังจะได้รับความสุขนะในช่วงเดือนนี้นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความแบบกินดีอยู่ดี กินอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเนี่ย โอเคเนาะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ดีมากเลย โดยรวมแล้วเขาอยากให้คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังประทานพรให้คุณดูแล ท่านดูแลปกปักรักษาพวกคุณอยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบอกไปแล้วข้างต้นอาจจะเป็น พ่อปู่ฤาษีหรือพญานาคเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยวันนี้ Magic Tarot by Kitty ขอบคุณค่ะ